เที่ยวเดียวแล้วก็ทุกปิด ปิดเช้าแล้วก็ตอนเย็นมาแล้วก็กลับ เดี๋ยวพออีกหน่อยก็กลับละพอไปถึงไซโยกก็กลับ บางทีผมเคยมาเขา เราขึ้นรถไฟมาจากโน่นแล้วแล้วก็ขึ้นไปให้รถทัวร์ไปไปนั่นที่ไซโยกนั่นแล้วก็ขึ้นรถรถทัวร์กลับบ้าน
อ๋อ
ได้ขึ้นรถไฟตกได้ผ่านไอ้ ไอ้ข้างเขาที่สะพานมรณะที่มันจะคดเคี้ยวเป็นสะพาน
อ๋อขึ้นรถไฟค่ะไป
ครับต้องขึ้นถึงจะได้เห็น สวย
อ๋อ วิวสวย
แต่ต้องขึ้นรถไฟที่ตรงสถานีนู่นนะก็มา แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็
อันนี้มาจากกรุงเทพเนาะ
ที่มารถมาจากกรุงเทพมากรุงเทพ
รถไฟมาจากกรุงเทพ แล้วก็หันหัวกลับไป
ก็เดี๋ยวพอนั้นเขาก็กลับ ไป
อันนี้คนรอขึ้นรถไฟกันบอก
ถ้า ถ้าขึ้นถ้าขึ้น ดูสะพานนั้นมันจะสวยเลี้ยว แล้วก็ชะโงกดูหน้ามันจะมีข้างล่างจะมีแม่น้ำแล้วข้างบนอีกฝั่งนึงเป็นเขา สวย
เขาเรียกอะไรคะตรงนั้น
สะพานเป็นสะพานมรณะที่สมัยที่เขา
อ๋อ
เกณฑ์
สะพานมรณะ
ญี่ปุ่นมันเกณฑ์เกณฑ์คนพ่อแม่เราสมัยก่อนที่ว่าตอนสงครามมาสร้าง แล้วมันเป็นเสาไม้ด้วยนะไม่ใช่เสาเหล็กอย่างนี้ด้วย
เสาไม้ยังอยู่
ครับเสายังอยู่ครับ เสาไม้ค้ำก็แม่น้ำขึ้นมา
รถไฟมาจากกรุงเทพ สิ้นสุดตรงนี้เนาะ ใช่ไหมคะ
ฮะ
ไม่สิ้นสุดตรงนี้เนาะ
ไม่ไม่ไปที่ไซโยก
ไปสิ้นสุดที่ไซโยก เอ อันนี้แม่น้ำแควเนาะ
ครับ พอนั่นหน่อยพอไปนั่นจอดแป๊บเดียวเขาก็กลับหัว
แล้วก็ไปต่อเนาะ
ก็กลับมาทางเก่าทางเก่าเรานี่แหละ
หันหัวกลับ
ครับ
หัวทางนี้
ก็มานี่อีก อย่างคนที่เขามาเที่ยวแล้วเขาจะกลับกรุงเทพหรือกลับอะไรเขาก็ขึ้นกลับ ถ้าใครมีรถส่วนตัว ก็ขึ้นรถส่วนตัวเข้ากรุงเทพไป
สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ บ๊ายบายมาจากไหนคะนี่มาจากไหนคะ <laughs> ประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหม อันนี้เราอยู่บนสะพาน รางรถไฟนะคะสะพานข้ามแม่น้ำแคว นะคะ รางรถไฟเลย นะ ก็จะไปซูมถ่ายเจ้าแม่กวนอิม ไปถ่ายก็เจ้าแม่กวนอิม
ว่าแม่นสิถ่ายให้ ไอพี่จานเอาแบบนี้บูไปถ่าย
ถ่ายเจ้าแม่กวนอิมรับ พรขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ อยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำแควนะคะ คุณสุรัตน์มากลางสะพานแม่น้ำแควนะคะกลางสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ
เปิดปากกันเลย เปิดปากกันจ้า เออเดินมาเที่ยวมาก็ยอดด้วย
เย็น
มาแค่นี้นี่